เรามาดูในส่วนของแพ็กเกจเติมตังค์นะครับสำหรับ Ni no Kuni หรือว่า Seven Knights Apex ROM Genshin หรือจะเป็นเกมไหนก็ได้ครับที่อยู่ในมือถือเนี่ย Elastic Shop รับเติมหมดครับ แล้วหมีมั่นใจว่าราคาถูกที่สุด และเพื่อนๆมั่นใจได้เลยครับว่าปลอดภัยแน่นอนครับผม แล้วก็ ทุกเกมเลยนะ ถ้าสมมติแพ็คเนี่ยมา 2,900 Elastic Shop เนี่ยจะทุกเกมเลยคือ 2,000 บาท ก็ อย่าลืมเวลาจะมาเติม Elastic Shop ก็อย่าลืมบอกว่า เติมผ่านมาจากหมีนะครับ เพราะว่าเราจะได้ส่วนลดเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ อย่างราคาสมมุติ 2,050 บาทกับ 2,000 บาทต่างกันมากไหมต่างนะ เพราะว่า 50 บาทเนี่ยเราซื้อ 10 แพ็คเนี่ยก็คือ 500 บาท เราสามารถเอา 500 บาทเนี่ยไปเติมแพ็คอะไรอย่างอื่นเพิ่มได้ มันก็จะช่วยทำให้เพื่อนๆ ใช้เม็ดเงินได้อย่างคุ้มค่าสูงสุดนะครับ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนเปิดกาชาได้แต่ของดีๆนะครับหมีอวยพร สวัสดีครับหมี Lucky Bear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Ni no Kuni เกมมหายอดรักของเรานี่เองนั่นน้องรีมูโอ้โหเต้นโชว์ไปสิ มีคนมาบอกว่า เราควรเลือกแพ็ค monster ตัวไหนใช่ไหมครับ นี่ครับหมีเลือกรีมูครับผม เพราะเหตุผลเดียวเลยคือน่ารักครับน่ารักความน่ารักคูณ100เลยครับผมสำหรับหมีนะ ตัวอื่นไม่รู้ครับเก่งเก่งไม่รู้แต่รีมูของหมีคือที่สุดครับ จบครับไม่มีอะไรครับ เพราะทำไมน้องริมูถึงน่ารัก ดูท่าเต้นน้องก่อนอันนั้นนั่นนั่นเดี๋ยวนะมีกระดิกเท้าด้วย สุดยอด เอาเป็นว่าวันนี้จะมาคอนเทนต์นะครับ ก็คืออันนี้มีคนขอมาเยอะเลย ก็เคยคิดว่าจะทำอยู่แล้วแหละเพราะช่วงนี้ก็ไม่มีคอนเทนต์ด้วย ก็คือจะทำเป็นคอนเทนต์อิมาเจนทุกสัปดาห์เลยนะครับ ว่า สัปดาห์นี้มีตัวอะไรที่ควรลงและไม่ลงนะครับผม โดยที่มีคนมาถามหมีหมูป่าทีโมนเอ้ยคุมบ้าค่อนข้างเยอะเลยนะว่าประลองอิมาเจนเนี่ยคุมหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมีขออนุญาตให้ดู top player 1 1 1 ถึง 100 วิธีแก้นะครับก็คือให้เราลบลงใหม่นะครับตะกี้หมีไปลบลงใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันหายหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทางบ้านนะครับ ที่มีแนะนำมานะครับว่าถ้าสมมุติมันบั๊กเป็นสิงโตเห็นป่ะอันนี้หมีไปลบลงใหม่แล้ว อันนี้มือถือนะ ก็เอาไปว่าหายแล้วนะครับ ก็เผื่อเพื่อนๆบางคนที่มาถามหมีเหมือนกันว่าเอ้ย ทำไมมันขึ้นมันเป็นบั๊กอ่ะมันแก้ไงก็ให้เพื่อนๆลบเกมลงใหม่นะครับ ก็จะหายนะครับ เรามาในส่วนคอนเทนต์ Imagine Battle นะครับผม หรือว่า Pokemon Master Pokemon Bus Pokemon Battle อะไรก็ว่ากันไป เดี๋ยวเรามาดู top 100กันเลยนะครับคุณโรซี่นะครับ เห็นไหมก็จะใช้กวางวัว เอาเป็นว่าเดี๋ยวหมีจะขอไล่พูดตัวที่คนใช้ top tier ที่สุดแล้วกันนะครับ จากตัวแรก ไปจนตัวที่ 10 เลยนะครับ ว่าส่วนใหญ่เนี่ย เขาเน้นตัวอะไรนะครับเดี๋ยวมีขออนุญาตกินลูกอมแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเสียงไม่ใส 5เหมือนเดี๋ยวหมีจะเลื่อนให้เพื่อนดูนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ก็คือซีดากอนกับ ตอนนี้เบต้าน้ำก็ยังครองโลกเหมือนเดิมนะครับ ก็คือซีดากอนกับน้องซุนริวนะครับ น้องไม้ก็จะมีลงปากพายกับคาคาโรนา แต่รู้สึกว่าซุนริว กับซีดากอนเนี่ยครอง top 100เลยเห็นไหมครับ มีคนใช้มันเตนไลออนด้วยอ๋อแบงค์ คาคาโรน่าก็ยังมีเหมือนเดิมนะ แต่ว่าซีดากอนกับซูริวจะเยอะที่สุด ตอนนี้เบต้าน้ำเยอะครับ แต่ว่าเราสามารถแก้ทางได้โดยเอาโอโรโบลอสมาเจ้ากิ้งก่าเนาะ แล้วก็โคโค่โคโค่ แล้วก็น้องกวางนะครับ 3 ตัวนี้นะครับ ก็ส่วนใหญ่หมีไม่ค่อยได้เล่นหรอก ไม่ค่อยได้ตีเท่าไหร่หรอก เอาติด top 100ก็คือโอเคแล้วครับสำหรับหมีนะ นี่มีขออนุญาตแนะนำเลยนะครับ ตัวแรกเลยนะที่ทุกคนควรจะต้องหาเลยก็คือ แต่ซีดากอนหรือพญานาคภาษาบ้านๆเรานี่เองเนาะ ซีดากอนดียังไงซีดากอนเนี่ยมันเป็นตัวที่ จะพูดว่าไงดีครับ ถ้าเรามีกวางอย่างเงี้ยแล้วกวางรวบใช่ไหมมันจะทำให้มีโอกาสสุ่มตั้งแต่2ถึง4ถ้าเรารวบอีกฝั่งหนึ่ง4เนี่ยซีดากอน กระพือน้ำทีเดียวเนี่ยโดนกลุ่ม แล้วก็คาคาโรน่าปุ้งอีกทีหนึ่งเบกาเฟรมหายยกตี้ครับ เพราะนั้นแล้วตัวแรกที่มีขอแนะนำเลยถ้าเพื่อนๆคิดว่าจะติด top 100ต้องมีซีดากอนนะครับ อย่างต่ำก็คือมีแนะนำเรื่อง Imagine Battle ไปแล้วเอ้ย Imagine เลือกไข่ไปแล้วนะว่าเพื่อนๆควรเลือกตัวอะไร อันนี้คือแนะนำไปแล้วนะครับ ต่อไปตัวที่2นะครับที่ อันนี้เราขอพูดถึงเบต้าน้ำนะ เพราะว่าส่วนใหญ่ตอนนี้ทุกคนลงเบต้าน้ำมาเนี่ย มีเห็น top 100ก็จะมาสัก top 100ก็จะมาสัก70 คนนะเนาะ ก็คือแต่ซุนริวนี่เองทำไมซุนริวคนลงกันเยอะ เพราะว่าซุนริวถ้ามันคู่กับซีดากอนเนี่ยมันยิงระเบิดเถิดเทิงเลยครับ เพราะนั้นเบต้าน้ำตอนนี้ที่ฮิตฮอตที่สุดก็คือ 2 ตัวนี้ก็คือซีดากอนกับซุนริว อันนี้เพื่อนๆสามารถจัดแล้วเอาไป ใช้งานได้นะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้หมีพูดถึงตัวที่ 3 ที่คนชอบใช้กันมากที่สุด ก็คือแต่น้องเต้าคาคาโรน่านี่เอง น้องเต้าคาคาโรน่าเนี่ยถ้าพูดถึงนะ มันจะมีข้อเสียแค่นึงคือมันเป็นธาตุไฟ ทีนี้คนลงเบต้าน้ำเยอะมาก มันก็เลยทำให้คาคาโรน่ามีคนเก็บไปเยอะอยู่พอสมควร แต่ว่าอย่างที่มีเลื่อนให้ดู top 100ก็ยังมีคนใช้คาคาโรน่าถึงประมาณ30ประมาณ 50%เนาะ จะเป็นรองแค่ซีดากอนคนใช้เยอะกว่า เพราะว่าส่วนใหญ่คนจะลงธาตุไฟกันเยอะ เพราะว่าช่วงนี้มีคนถามหมีเรื่องน้องพุมบ้าน้องหมูป่าควรเล่น10ไหม วันนี้หมีเปิด top 100ให้ดูไม่มีคนลงครับเหตุผลเพราะว่าพุมบ้าเนี่ยมันเก่งนะแล้วมันเป็นตัวแต่ว่าเพื่อนๆที่เพิ่งเล่นเพิ่งเริ่มเล่นแล้วไม่มีตัวแท้งเลื่อน10อย่างเงี้ยเพื่อนๆสามารถเอาพุมบ้ามาได้ครับไต่ rank เร็วมากแต่ว่าพอ top 100ขึ้นไปอย่างเงี้ย ไม่ควรลงนะ top 100ไปเพื่อนๆก็ไปเปลี่ยนเป็นวัวก็ได้ วัวบวก300ไม่ก็กวางบวก300ไม่ก็ไม้300เท่าที่หมีเห็นก็จะเล่นกันประมาณนี้3ตัวเนาะ เราจบไปตัวที่3นะครับต่อไปตัวที่4ก็คือน้องวัวแต่วัวเนี้ยหมีไม่ได้ปั้นนะแต่ว่าตะเกียบหมีเลื่อนให้เพื่อนๆดูเพื่อนๆจะเห็นเลยว่าวัวคนลงเนี่ย เยอะพอๆกับซีดากอนประมาณ 60% เพราะนั้นวัวเนี่ยมันเป็นตัวที่ถ้าเพื่อนๆมีเนี่ยแล้วเลื่อนเยอะได้ก็ควรเอามาลงนะครับเพราะว่าวัวเนี่ยมันจะเป็นแบบ มันคือตัวทำลายแผนฝั่งตรงข้ามอะโผล่มามันจะเริ่มมามันจะพุ่งเข้าไปชนมันจะไปดันฝั่งตรงข้ามให้เข้าไปข้างในแล้วก็สมมติพอเข้าไปดันข้างในเสร็จเนี่ยกวางรวบเสร็จจบเลยถ้าเรามีตัวยิง skill หมู่ก็จะหายหมดเลยนะครับ ต่อไปนะครับตัวที่5ก็คือน้องไม้นี่เองอันนี้หลายคนก็ คือเขาอันนี้ทำไมของหมีใช้ไม้ไม่ใช่ใช้วัวเพราะว่าไม้หมีเลื่อน10ไง แต่วัวหมีเลื่อนแค่2หมีก็เลยเอาไม้คือ2ตัวนี้มันเก่งไม่ต่างกันหรอกครับแต่ว่าไม้เนี่ยมันจะไม่มีผักแต่ไม้จะมี skill ที่ตีแรงมากแล้วไม้ตีแรงมากคือไม้เนี่ยโจมตีก็แรงป้องกันก็เยอะเลือดก็เยอะเป็นตัวที่ได้ทั้งแทงแล้วก็ตัวตีแรงด้วยไม่ต่างจากวัวนะครับอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะเพื่อนๆมีวัวหรือไม้เอาง่ายๆเพื่อนๆมีตัวไหนเลื่อนมากกว่าก็มาลงข้างหน้าแค่นั้นเองครับ มาต่อไปในตัวที่6นะเบต้าเนี้ยเขาลงน้ำกันเยอะเพราะนั้นหมีขอบอกเลยว่าน้องกวางครับผม น้องกวางสแต็กทอนเนี่ยเป็นตัวที่เอามาสู้กับเบต้าน้ำตอนนี้ดีมากเพราะว่าน้องจะเป็นแทงไม้ถูกไหมหนึ่งเดียวเลยตอนนี้ ถ้าเราปั้นเยลลี่บวก300แค่เลื่อน0เนี่ยเราสามารถที่จะยืนทนพวกน้ำ2ตัวสบายๆชิวๆเลยครับเพราะนั้นหมีขอบอกเลยว่าเราควรจะต้องปั้นครับมันดีจริงๆเว้ยอันเนี้ยถ้ามันไม่ดีจริงหมีจะไม่แนะนำเนาะ ต่อไปตัวที่7นะครับ ตัวที่7อันนี้หมีไม่ได้ใช้แล้วแหละเดี๋ยวหมีขอมาพูดข้างนอกแล้วกัน เห็นไหมตัวที่หมีพูดนี่คือตัวติด top หมดเลย ตัวที่7ก็คือโคโค่โคโค่เหตุผลเพราะว่าโคโค่โคโค่เนี่ยทุกคนก็ต้องปั้นหมดหมีพูดถูกไหมขนาดตัวหมีก็ยังปั้นเลื่อน10เลยเห็นไหมนี่บวก300แล้ว มันเป็นตัวที่มี skill heal ที่แรงมาก heal ทีเดียว 20,000 30,000 เด้งรัวๆแป๊บเดียวทีมเราพลิกเลยแต่อย่างที่บอกนะเพื่อนๆก็ต้องปั้นให้เลื่อนเยอะแล้วก็คือมันเป็นตัวที่เราสามารถเลื่อน10ฟรีๆได้ถูกไหมไม่ต้องลงทุนแล้วก็อาจเยลลี่300ทำให้น้องถึงมาก เพราะนั้นทุกคนนะเห็นไหมใครๆก็ลงหมดของฟรีของดีด้วย ตัวที่ 8 นะครับสำหรับบางคนที่แบบ มีหมูซ้ำเยอะๆจริงๆหมูมันเก่งนะพองพังเนี่ย หมูเนี่ยมันมี skill ทำลายดีมากครับมันจะทำให้ฝั่งตรงข้ามหมดสติแล้วก็ตีแรงมากเท่าที่หมีเจอนะแต่ว่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีคนลงเท่าไหร่อันนี้ขอแนะนำว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเลื่อนตั้งแต่ 5 ขึ้นไปเอามาลงได้ครับแต่ว่ามันก็ไม่ใช่เป็นตัวที่เก่งจัดจ้านนะเพราะว่าดูอย่าง player top 100เนี่ย หมีจะบอกว่าน้องหมูพอพองพังเนี่ยมันจะพอๆกับ ไดโนเซรอสและน้องด้วงเนี่ยน้องด้วงตีแรงมากนะ หมีเคยโดนน้องด้วงเนี่ยงัดทีเดียวอ่ะหายครึ่งหลอดนะแต่ว่าส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเจอคนเจอด้วงที่มันเลื่อนเยอะๆไงถ้าเกิดส่วนใหญ่จะเจอทีก็เลื่อน7เลื่อน10ไปเลย นี่ดูคุณดาแมนก็ได้นะครับเนี่ยเกตฟอร์เนี่ยเขาก็ใช้อยู่เนาะ ต่อไปเป็นตัวที่ 9 นะครับเป็นตัวที่พูดถึงบางคนไม่ค่อยพูดถึงเขาก็คือน้องแวดแบมแวดแบมเนี่ยมีคนปั้นเยอะน้องแวดแบมตีแรงมากนะมีเจ้าบอกว่าแวดแบมเนี่ยบางคนใช้คือ damage อันดับหนึ่งมากกว่าตัวอื่นอีกนะ เหตุผลเพราะว่ามันเป็นธาตุมืดตอนนี้มันไม่มีตัวธาตุแสงไม่ค่อยมีคนลงเพราะฉะนั้นแล้วแวดแบมเป็นตัวธาตุมืดที่มันจะตีเข้าทุกธาตุหมดเลยเพื่อนๆนึกภาพออกไหม เป็นตัวที่เก่งนะแล้วเป็นตัวที่เราสามารถเลื่อน10ได้ง่ายๆเลยเนาะเห็นไหมคราวนี้ดูคุณ พินเซน คาโดเนี่ย ดูเป็นตัวอย่างได้เลยนะครับ ต่อไปตัวที่ 10 นะครับซึ่งถ้าจะถามหมีนะมันมีคนใช้อยู่แต่ใช้ไม่เยอะมันคือมอนเตนไลออนข้อดีของมอนเตนไลออนก็คือเวลามอนเตนไลออนเนี่ยมันจะหมดเลือดเนี่ยมันจะเปิดอมตะทำให้ยื้อนานมากแต่อย่างที่บอกว่าข้อกรรมคำซันซาตอนนี้มัน beta น้ำน้องมอนเตนไลออนโดนซีดากอนกับซูริวยิงกระเด็นเลยแป๊บเดียวก็เลือดหมดแล้วเนาะ ก็หลักๆก็ใช้กันอยู่ประมาณนี้ครับ มีคนลงพุมบ้าเพิ่งเจอตัวแรกพุมบ้าเนี่ยที่หมีบอกเลยว่าพุมบ้าเนี่ยถึกครับถึกมากแล้วก็ถ้าเพื่อนเพื่อนเราในปาร์ตี้เนี่ยตายเยอะยิ่งตายเยอะพุมบ้าก็ยิ่งโกรธแบบประมาณแกฆ่าเพื่อนฉันเหรอยอเบ่งพลัง คือในตามหลักความเป็นจริงเนี่ย ว่าเพื่อนเราจะตายหมดเนี่ยพุมบ้ามันจะเหลือประมาณครึ่งหลอดแล้วครับแล้วตอนนี้พุมบ้าเอาไปยืนหน้าไม่ถูกนะเห็นป่ะเขาจะเอาไปยืนหลัง มายืนกลางเพราะว่าเหตุผลถ้าเกิดเพื่อนๆจะใช้พุมบ้าให้เก่งเนี่ยพุมบ้าต้องยืนอยู่กลางนะเห็นป่ะคนนี้เขาฉลาดคุณ บิ๊กมาม่า คุณบิ๊กมาม่าเห็นไหมเขาจะปิดจุดอ่อนตรงนี้เท่าที่หมีคิดนะเขาจะเอาไม้เนี่ยมายืนข้างหน้า2ก่อนเพราะว่าไม้เนี่ยมันจะไปรับ damage น้ำถูกไหมทีเนี้ย มันจะทำให้พุมบ้าอยู่แถวกลางทำให้พุมบ้าโดน damage น้อยทีเนี้ยตัวอื่นมันจะตายก่อนพอตัวอื่นตายก่อนพุมบ้าก็โมโหแล้วพุมบ้าก็เก็บเรียบเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือการจัดทีมแบบนี้คือสิ่งที่ถูกครับไม่เพื่อนๆไม่ควรเอาพุมบ้าไปอยู่ตัวแรกนะบางคนน่ะชอบพุมบ้าไปอยู่ตัวแรกสิ่งที่เกิดขึ้นคือไปเจอทีมน้ำ2โอ้โหซีดากอนไม่ชอบเลยน้องหมูเนี่ยซีดากอนบอกนี่หวานซูริวนี่โอ้โหแลบลิ้นใส่เลย ว่าไปนั่น ก็โดยการจัดอันนี้พูดถึงตัวละครที่ฮอตฮิตนะ อันนี้หมีก็จะพูดครบหมดแล้วนะครับมาในส่วนทีมหมีนะหมีก็จะเล่น step เดิมเลยซีซั่นตั้งแต่ซีซั่นไหนก็ลงตั้งแต่แบบนี้ก็ลงเหมือนเดิมนะครับ ก็คือแท้งหมีก็แล้วก็จะเป็นไม้ แล้วก็น้องกวางสแต็กทอน แล้วก็ซีดากอนทาคาโรนาแล้วก็โคโค่ คือการที่หมีลงใช้แบบนี้มันทำให้หมีสู้ได้ทุกธาตุเลย แต่หมีจะมีเสียเปรียบจริงคือธาตุน้ำเพราะว่าหมีจะเป็นไฟ2ตัว เดี๋ยวมีกดตัวอย่างเขาอาจจะแพ้ก็ได้นะ แต่ไม่เป็นไรเล่นให้เพื่อนๆดูนะครับ สังเกตว่าฝั่งตรงข้ามจะมีน้ำ2ซึ่งอันเนี้ยเป็นทีมที่หมีแพ้ทาง แต่เขาจะมีมอนเทนไลออนถ่วงเวลาอันเนี้ยหมีมีโอกาสแพ้สูงมาก อันนี้ลงให้เพื่อนๆดูครับ คิดซะว่าเป็นความรู้แล้วกันเนาะ เห็นปะไม้อะหมีเป็นธาตุไฟเลยโดนเลยอันนี้เขาแพ้แล้วเขาโดนดูด4คนเห็นปะอันนี้คือจังหวะเราดีครับ ถ้าเราดูดได้ประมาณ 3-4 ตัวโอกาสชนะเนี่ยไปประมาณ 70% อยู่ที่ว่าโคโค่ฝั่งเขาจะฮิวทันหรือเปล่า ถ้าฮิวไม่ทันนี่หายหมดนี่คือจบเขาฮิวทันว่ะแต่ก็เท่านั้นแหละ เพราะว่า ไม้หมีตายก็จริงแต่ว่าคาคาโรน่ากับสแต็กทอนยังไม่ตายเห็นปะ เห็นปะการที่เราดูดดีมีชัยกว่าคือโอกาสชนะเราเนี่ย 70% เสร็จเลยครับถ้าเกิดตรงนี้อมตะเขาหมดก็คือจบหมีก็ชนะ 100% เรียบร้อยครับคาคาโรน่าก็ยังอยู่เอาไปเบเกอร์เฟมย่อไปเยี่ยงครึ่งหลอดครับผมโคโค่นี่งงเลยเฮ้ย เบเกอร์เฟมเปี้ยงหายเห็นไหมครับว่าโหดต่อให้เลื่อน10ก็เท่านั้น ทีมที่หมีใช้เนี่ยมันสามารถสู้ได้ทุกทีมแต่ว่า จะพูดว่าไงอ่ะมันมีโอกาสที่จะแพ้ทีมเบต้าตอนนี้ก็คือที่เขาเล่นน้ำ2ตัวก็คือซุนริวกับซีดากอน เดี๋ยวมีขออนุญาต กดคือตอนนี้ เดี๋ยวมีขออนุญาตกด replay ให้ดูอันหนึ่งนะครับโอ้อันนี้หมีก็แพ้เยอะอยู่นะแต่ส่วนใหญ่ก็ชนะส่วนใหญ่ก็แบบตีประมาณสัก7ก็ส่วนใหญ่จะแพ้แต่ทีมน้ำเว้ย อันนี้ขอตีคุณ replay ให้ดูนะครับผม เพราะว่า ตัวดาบมีเหลืออันเดียวนะเดี๋ยวเก็บไว้ตีเองบ้างเนาะ อันนี้หมีจะอยู่ฝั่งขวาไอ้หมีอยู่ฝั่งซ้ายเขาอยู่ฝั่งขวาโอเค เห็นไหมว่าอันนี้เขาจะลงคุมบ้า อุ้ยอันนี้หมีเสียเปรียบมากนะอันนี้หมีโดนดูดโคตรแย่แต่ว่าฝั่งเขาอ่ะกวางยังอัดไม่ค่อยแน่นเห็นป่ะถ้าเกิดกวางอัดแน่นเนี่ยเขายืนได้เนี่ยหมีแพ้นะ เห็นป่ะทีตอนนี้คุมบ้ากลัวแล้วแกทำเพื่อนฉันเหรอยอ แต่ว่าข้อกรรมกำซัด คุมบ้าจะตายแล้วครับ เห็นบ้านี่คือข้อเสียครับภูมิบ้าเพื่อนๆไม่ควรลงตัวแรกนะบางคนชอบไปลงตัวแรกนี่คือคิดผิดเพื่อนๆต้องเอาภูมิบ้าไปอยู่ตัวที่3ครับการใช้ภูมิบ้าที่ถูกนะ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆไปลงตัวแรกเห็นป่ะโอกาสที่ภูมิบ้าจะตายสูงมากเพราะว่าโดนซีดากอนหรือซุนริวยิง แกเสร็จฉันแน่ซุนริว พญานาคเล่นน้ำซุนริวกระเด็นเลยจบการโปเกมอนมาสเตอร์พิกาจู พิกาจูบอกกูเกี่ยวอะไรครับ ก็เรียบร้อยไปครับนี่คือการแนะนำของ week นี้นะครับ คือถ้าเพื่อนๆอยากจะจัดนะ ให้ได้เปรียบในการแข่งขันเนี่ยหมีขอบอกเลยว่าเบต้าน้ำตอนนี้มาแรงมาก แต่จริงๆมันมีทางแก้ ถ้าเกิดเป็นหมีเล่นนะ ถ้าเป็นหมีเล่นเนี่ยหมีจะเอาไม้2ตัว ไม้2ตัวนำคือโอโรโบลอสหรือโคโค่โคโค่หรือกวางก็ได้ครับ เอานำ2ตัว เพราะว่าถ้าเกิดคนนี้อ๋ออันนี้น้องโบ๊ทตีแตกร้อนจีเห็นปะน้องโบ๊ทจะแก้เกมด้วยการเอาโอโรโบลอสมาลงหน้า ทีเนี้ยมันทำให้ซีดากอนกับซูริวต้องยิงติดโอโรโบลอสและโอโรโบลอสเนี่ยมันมี skill ที่ตีแรงมากครับ ยิ่งไอพวกธาตุน้ำโดนทีนี้คือแบบคือตัวขาดอะ เพราะนั้นอย่างที่หมีบอกนะ ถ้าเพื่อนๆคิดจะขึ้น top 100แต่ว่าแต่ละเซฟมันไม่เหมือนกันแต่พูดถึงเซฟหมีอควาริโอเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเล่นเบต้าน้ำเพราะนั้นเพื่อนๆสามารถเนี่ยเอาโอโรโบลอสลง1แล้วก็เอากวางลงตัวที่2แค่นี้จะแก้ทางตัวพวกเบต้าน้ำเนี่ยพังกระเจิงเลยครับ พังจริงๆนะเว้ยแต่ว่าอย่างที่บอกโอโรโบลอสเพื่อนๆต้องเลื่อน10นะถ้าเพื่อนๆเลื่อน10แล้วก็ ใส่ของเหมือนน้องโบ๊ทเนี่ยเห็นปะ นี่แข็งมากนะเห็นปะเลือดโอ้โหโจมตี 2,300 ป้องกัน 2,300 เลือด 18,000 ทำให้โอโรโบลอสน้องโบ๊ทเนี่ยอยู่นานมากเลยทำให้มีโอกาสที่ สามารถที่จะแทงอ่ะฆ่าตัวฝั่งตรงข้าม2ตัวแรกได้พอเราฆ่าฝั่งตรงข้าม2ตัวแรกได้ก็ทำให้โอโรโบลอสเนี่ยหรือกวางเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปตีซีดากอนกับซุนริวได้ทำให้แฝงโจมตีเขาพังพินาศหมดอันนี้คือทางแก้ไขเบต้าทีมน้ำนะครับ เนี่ยอย่างคุณบารอนซุดเอ้ยทำไมบารอนซุดมาอยู่ที่26เขาบอกเลยบารอนซุดนี่ที่1ตลอดนะ อ๋อนี่อันนี้ขายตัวไปแล้วมั้งเนี่ยเนาะ อันนี้หมีเขาไม่ค่อยได้ตามเท่าไหร่ครับ เห็นป่ะคุณบอลลอนก็จะมีกวางโอ้โหอันนี้เขาสุดอยู่แล้วไม่ต้องพูดถึงคือหมีจะบอกว่าถ้าเราอัดสแต็กทอนเนี่ยเลื่อน7หรือเลื่อน10แล้วบวก300เนี่ยหมีบอกเลยนะพวกซุนริวซีดาก็ยิงไม่ละเครื่องเลยครับ แบบเหมือนอารมณ์เหมือน Star Wars ลุคสกายวอล์กเกอร์อ่ะแบบโอ้โหซีดากอนยิงมานี่คือแบบเอามือปัดฝุ่นอะอะไรอะนายทำอะไรเราอะไรประมาณนี้เนาะ หรือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆแบบ มั่นใจในกวางว่าถึกแม่นั่นใจก็ไม่ต้องเอาโรบอลลงเอาวัวก็ได้ครับวัวมันจะมีข้อดีอย่างหนึ่งคือวัวมันเป็นธาตุมืด ทำให้ชตีเนี่ยชนะแทบทุกธาตุเลยยกเว้นแสงถูกไหม เอ้ยแสงมันก็ชนะคือมันชนะทุกธาตุครับเอาเป็นว่ามืดกับแสงเนี่ยมันได้เปรียบแต่ว่าข้อเสียของวัวมันก็จะมีก็คือมันก็จะตีไม่สุดไงเพราะว่ามันจะไปตีพวกไม้พวกไฟพวกน้ำพวกไม้ถูกไหม แต่คือวัวมันขวิดแรงมากว่ายิ่งเลื่อน10แบบโหมีเคยโดนทีเดียวอะไม้หายไปครึ่งหลอดแล้วเนาะ แล้วตัวมันข้อดีก็คือเวลาขวิดเนี่ยมันจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอะแผงหน้าอีกฝ่ายหนึ่งมันจะถอยมาอยู่ตรงกลางถ้าเกิดสมมุติเรา combo กับสแต็กทอนเนี่ยสแต็กทอนมันจะดูดจังหวะถ้าเกิดเขาอีกฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมันอยู่ด้วยกันเนี่ยมันจะโดนดูดเยอะมากครับมีโอกาสโดนดูด 3-4 แล้วก็ทำให้เราชนะได้เลยเนาะ โดยส่วนตัว beta นี้นะครับ ก็อย่างที่บอกเลยเห็นไหมอันนี้คุณบีลีฟเนี่ยเขาจัดถูกนะ เพราะเขารู้ว่า beta น้ำตอนนี้มาแรงเขาก็จะถ้าอันนี้ถ้าเกิดให้หมีเดานะเขาคงไม่มีโอโรโบรอนเลื่อนเยอะเขาถึงเอาโคโค่โคโค่มาลงเพราะโคโค่โค่เนี่ยยังไงยังไงมันก็ยืนยาวอยู่แล้วครับ ถ้าเราไปสู้กับทีมน้ำถูกไหม เพราะว่าเราชนะธาตุทีมน้ำยิงแรงไงเว้ยมันก็มีแค่ซีดากอนกับซูริวยิงโทโคโดโคไม่ตายแน่โทโคโดโคก็จะเฮลทันทีนี้มันทำให้เยอะตัวที่2เนี่ยหมีกล้าพูดเลยต้องเป็นไอ้นี่แน่ไม่โอโรโบลอสกับกวาง เพราะว่าการที่เราเอาตัวไม้ลงตรงข้างหน้า2ตัวโอกาสที่เราจะไปตีกับทีมน้ำเนี่ยชนะ 70% จริงๆ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรียกว่าไกด์โปเกมอน master แล้วกันนะครับซาโตชิ ก็อยากให้ช่วยเพื่อนๆเนี่ยติด top 100ทุกคนนะครับ เพราะว่ามันจะได้แอสเทอร์ไลท์เนี่ยสัปดาห์หนึ่งประมาณ 4,000 ถึง 7,000 นะครับ ก็อันนี้คืออย่างที่บอกตอนนี้ meta น้ำอยู่เห็นไหมหมีก็จะแบบ week นี้หมีก็จะบอกวิธีแก้ทางให้เห็นป่ะอย่างถ้า beta น้ำหมีก็จะแนะนำว่าให้เพื่อนๆลงไม้แน่นๆ2ตัว ถ้าเป็นไปได้นะครับเอาโคโคโคลงหน้าก็ได้หรือว่าสแต็กทอนถ้าเพื่อนๆมั่นใจว่าสแต็กทอนกวางของเพื่อนๆเนี่ยแน่นจริงเลื่อน7เลื่อน10แล้วก็บวก300นะลงตัวเดียว หรือไม่ถ้าเพื่อนๆมีโอโรโบลอสก็มาลงคู่กับสเต็กทอนเลยรับประกันนะ ซีดากอนกับซูริวคือกากเลยอะถ้าเจอตัว2ตัวแนะนำหน้าเนาะ แต่ว่า beta เนี้ยต้องยอมรับว่าทาคาโรน่า drop ลงไปเยอะเพราะว่าคนมันเล่นแต่ beta น้ำกันถูกไหมเพราะว่าน้องเต้าเนี่ยมันเป็นธาตุไฟ แต่ว่าอย่างที่บอกถ้าเกิดเพื่อนๆจัดทีมคือที่หมีลงทีมให้ดูเพื่อนๆจัดตาเล่นตามได้นะหมีไม่ห่วงวิชาอยากให้เพื่อนๆ top 100ทุกคนอันนี้พูดจากใจเนาะเพราะว่าหน้าที่ของคนทำไกด์ก็คืออยากให้คนดูเล่นให้ประสบความสำเร็จเว้ยถ้าคนดูมาเล่นตามหมีแล้วเขาทำได้อันนี้คือหมีดีใจมากเว้ย คือสไตล์หมีจะไม่กักอยู่แล้วมีอะไรหมีบอกหมดเนาะ เอ้ยอันนั้นตีแตกร้อนจีอันนี้จาวีร้อนตี <laughs> จาวีร้อนจีก็มาว่ะสุดยอด ก็อย่างที่บอกนะครับก็ช่วงนี้ก็คือเป็น beta น้ำก็เพื่อนๆก็ควรจะเอาไม้นำหน้า2นะแล้วเพื่อนๆไม่ควรเอาพุมบ้าไปลงตัวแรกนะมีเพื่อนๆหลายคนไปลงตัวแรกนี่คิดผิดเลย อันนี้มีขอแนะนำนะครับให้ เอาพุมบ้าเนี่ยไปลงตัวที่3เราเอาไม้2ตัวไปกันอันนี้มีบอกแล้วแต่อันนี้คือย้ำเฉยๆว่าถ้าเพื่อนๆคิดจะให้พุมบ้าเนี่ยดึงพลังประสิทธิภาพมาพุมบ้าต้องอยู่ตัวสุดท้ายหมีพูดถูกไหมพุมบ้าห้ามตายตัวแรกเว้ยไม่อย่างนั้นแล้วหมูก็ กลายเป็นหมูทอดเลยทันทีเลย ก็เหมือนลงไปก็เหมือนไม่ได้ลงอ่ะหมีพูดถูกป่ะ อันนี้ก็น่าจะช่วยเพื่อนๆให้ติด top 100กันได้หลายคนแล้วนะครับถ้าเกิดอยากให้หมีทำไกด์ Imagine Battle ของซีซั่น3อันนี้คือซีซั่น2นะก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ YouTube บอกหมีได้นะครับถ้าเกิดหมีเห็นมีคนมาพิมพ์ให้กำลังใจหรือว่าอยากให้หมีทำต่อก็เยอะๆเนี่ยอันนี้เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเดี๋ยวหมีก็ทำต่อให้เนาะ ก็อยากจะดูด้วยว่าเพื่อนๆชอบหรือเปล่าหรือว่าต้องการหรือเปล่านะครับ ก็อย่างที่บอกนะเอาใจช่วยนะอยากให้คน top 100จริงๆแล้วมีอะไรมาปรึกษาก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ถามเอ้ยเฮ้ยพี่หมีทีมผมเป็นอย่างเงี้ยผมจัดผมสู้ซีดากอนไม่ได้เลยไอ้พญานาคตัวนี้มันโหดร้ายเลยมันฉีกกระชากหมูผมเป็นชิ้นๆเลยเนี่ยผมอุตส่าห์ปั้นมาเรื่องสิอะไรก็ว่ากันไปมีอะไรปรึกษากันคุยกันได้นะครับยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่อุตส่าห์มาติดตามผลงานของหมี Ni no Kuni ตลอดเราไม่ต้องกลัวนะยังไงหมีก็เล่นยาวๆอยู่แล้ว Ni no Kuni เล่นจนกว่าเกมจะปิดอ่ะโอ้โหสุดยอดเลยเนาะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับหมีมีผลงานอัปเดต Ni no Kuni แทบทุกวันนะแต่ส่วนใหญ่คือ อัพทุกวันอยู่แล้วแต่ว่าอาจจะเป็นแบบบางวันนี้ Moonlight บ้าง อีกวันหนึ่งก็ Tower of Fantasy บ้างแล้วก็นีโนบ้างเพราะว่าตอนนี้หมีทำ3เกมหมีจะมี FC แต่ละเกมไงหมีก็ต้องแบบคนนี้ก็ขออย่างหนึ่งคนนี้ก็ขออย่างหนึ่งก็พยายามทำให้ทุกคนนะครับ ยังไงก็อยากให้เพื่อนๆ top 100ทุกคนนะครับผมแล้วเจอกันนะครับเอ้าน้องหมี ขัดขนโชว์เขาไปทีนึงเร็วลูก ได้เลยครับนี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ นี่เอาหอมน้องหมีจ้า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 ครับผมแล้วเจอกันนะครับ